ต่อค่ะทุกคนค่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่ที่เดิม แล้วก็ยังอยู่กับแขกพิเศษคนเดิมอีกเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs> หลังจากที่โอ้ความรักเนาะเข้าลูกตาเต็มเต็มบ้านมาเป็นหลังหลังคายังไม่มาเต็มที่ประหลอดแตกราคา2 ล้านอ่ะเอาเข้าไปมันจะอะไรกันนักกันหนากับชีวิต
ก็เริ่มกันเริ่มแบบเริ่มระหองระแหงแล้วเนาะพี่ก็ไปคาเฟ่ทำงานมากจนเกินไปแฟนพี่ก็เริ่มแบบไม่พอใจเริ่มแบบว่ามีคนอื่นก็คือ
อืม
เริ่มแบบ
ต่างฝ่ายพูดง่ายๆเลยคือเขาเริ่ม
ลิ้นกับฟันแล้วล่ะ
อ่า
น้ำกับ ไฟถูกไหม
น้ำมันกับไฟ
เออน้ำมันกับไฟพี่พูด
น้ำกับไฟ
คือมันไม่มีฝ่ายดับฝ่ายแล้วคือต่างคนต่างแบบพี่ก็ ไม่ยอม
burn burn อย่างเดียวใช่ไหม
พี่ก็รู้ว่าพี่ก็คิดแต่ว่าพี่ทำถูกพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดก็พี่ไม่ทำอะไรผิดแต่พี่ไม่ได้คิดความรู้สึกของเขาว่าเขาเอ้ยผู้หญิงเมียฉันไปคาเฟ่กลางดึกดึกคืนทั้งทพี่ไปทำงานแท้ๆใช่เรา
อืม เราไม่ได้เคย คิดสักนิดไม่สะกิดตัวเองสักหน่อยเลย
ใช่เออไม่ โง่ขนาดนั้นเลย
ไม่ได้โง่เราตรงเกินเหตุ
ทงทงจริงๆ
ถ้า
แซด
บอกว่าโง่นี่หงายฟับทั้งคู่เหมือนกัน
<laughs> แล้วตอนที่อยากตกลงหย่ากันก็ยังคุยดีแต่มันก็แบบเตลิดเปิดเปิงไปขนาดแบบว่า เรื่องปัญญาอ่อนมากเดี๋ยวจะได้ฟัง
อืม
คือเป็นครั้งสุดท้ายที่เราคิดกันว่าหน้าร้อนเดือนสิงหา
อืมทะเลาะแน่
ต้องหย่ากันเริ่มเป็นจุดให้พี่เห็นว่าโอ้ยนี่มันไปไม่ไหวแน่คือมีพี่ตกลงใจว่ามันเป็นวันเขาเรียกอะไร
อืม
company ของลูกจำได้ไหมคนเล็กอะเออคนเล็ก
อ๋อ
ก็เลยจะไปฉลอง company ที่
วันฉลองของเด็กๆครบกี่ขวบครบกี่ขวบ 6 ขวบนะ
เออที่ นี่เขาจะมี6 ขวบไงปีแรกเออพี่ก็จะพาเขาไปเที่ยวนั่นลีโกลันเขาชอบลีโกลันที่เดนมาร์กเราจะขับรถไปกันอยู่แล้ว
อืม อืม
พี่ก็วันสุดท้ายไปเล่นเทนนิสพี่ก็ชอบเล่นเทนนิสอยู่แล้วพี่ก็ขับรถไปตอน
อืม ก็คราวนั้นที่เราไปเรียนกันอ่ะพี่ก็ยังไปเล่นเทนนิสอยู่นะ
ใช่พี่ชอบเล่นเทนนิสมากเอาไม่เคยเนอะได้เล่นที่นี่ก็พี่ก็ชอบชอบพี่ก็ขับไปวันอาทิตย์ตอนเย็นๆอากาศแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ใครก็อยากอยู่บ้านพี่ก็คิดว่าจะไปเล่นเทนนิสพี่ก็ขับรถไปเฉยๆ ขากลับพี่กลับว่าเอ้ยไม่ขับทางด่วนดีกว่าเดี๋ยวเกิดรถเป็นอะไรไปความคิดดีแล้วนะอย่าลืมนะคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็กลัวก็เลยขับทางใน
อืม อืม
พี่ขับมาทางเวสเทรนเฉยๆมันก็มีซีบ้าปัดอยู่อะทางม้าลาย พี่ก็เห็นคนสองคนเขากำลังจะข้าม มันก็ต้องขับ30อยู่แล้วช้ามากมันเขียนไว้เลย50แต่ถ้าจะถึงทางม้าลายเนี่ยมันก็ต้องชะลอชะลอพี่ก็ชะลอให้คนข้าม พี่เห็นแล้วผู้หญิงเด็กผู้ชายเป็นก็เป็นคู่กันแหละผู้ชายกับผู้หญิงทำหน้าอย่างเงี้ยมือแบบตกใจพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆรถหลังนะแต่มันไม่ทันแล้วบุ้ง
อืม
รถมาชนข้างหลังพี่เต็มๆเสียงดังมาก
อ๋อ
แล้วมาว่าพี่ขับช้า
เอา
เอาพี่ก็ระเบิดดิไอ้ฮาขับช้าโทษค่ะพี่ว่าขับช้าอะไร30ทางม้าลายเธอก็รู้ที่นี่มันต้องจอดแล้วยิ่งเห็นคนจะเดินข้าม
อ่า อินเบาๆดะกรรมอ่าฮะ
ใช่ พี่ก็ขับ30ไม่มันก็ไม่ได้ช้ามากแต่มันจะจอด50ใครไปจอดทางม้าลายมันก็ต้องเอียดแล้วถูกป่ะพี่ก็ชะลอมาตั้งแต่เข้ามาสิมันชนเสยตูดรถเลยแหละ
เออใช่ใช่
พังเลย มันยังขับได้แต่มันเปิด cover ไม่ได้
อืม
พี่ก็โทรไปเนี่ยแหละจุดนี้ที่ทำให้รู้เลยว่าไปด้วยกันไม่ได้แล้วพี่โทรไป เพราะมันด่าพี่ทางโทรศัพท์เลย
แทนที่จะถามว่า
เราเป็นไรไหม
เออ <laughs> แทนที่ว่าจะถามเมียว่าเธอเป็นอะไรไหมเธอเจ็บตรงไหนไหม
อ่า คนที่ยืนข้างๆเด็กหนุ่มสาวหมดเลยอุ้ยเขาเป็นไรโอ้เขาโมโหรถพังเขาไม่ถามเลยเหรอว่าเธอเป็นไงบ้างคิดดูคนอยู่นอกพี่เลยรู้สึกโมมันว่า ไปด้วยกันไม่ได้แน่แล้วถ้าคนแบบนี้ทำไมต้องว่าเราอายพี่อยู่นั้นพี่น้ำตาไหลเลยนะ แบบอายคนแบบโอ๊ยเขาไม่ถามเลยเหรอ
อืม แล้วรถข้างหลังเขาว่าไงต่อ Forsikring ว่าไง
เมาอ่ะ
เมาโอ้โหโดนสองดอกเลยนะคะทุกคน
เอ้า ก็ดูดิ
โดนสองดอก
เมาแล้วไม่เห็นรถมาว่าพี่ขับช้าหนูบอกเธอขับเร็วเกินไปหรือเปล่า
อืม หนึ่งนะคะการขับขี่รถที่นี่นะคะ
ใช่
ถ้าไปชนท้ายเขา ถึงคุณจะมาก่อนมาหลังก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยู่ข้างหลังเขาผิดเต็มประตู แล้วก็กรณีที่สองนะคะที่น้องที่มุ้ยบอกว่าสองเด้งน่ะก็คือว่าเมาแล้วขับ
ใช่กลางวันแสกๆนะคะประมาณนี้จำได้ประมาณนี้
น่าจะโดนใบยึดใบขับขี่ปะ
โดนตำรวจมาให้เป่าไอ้นั่นตั้งสองรอบยังไม่ผ่านเลยปี๊บเนี่ยยิงแล้วไม่โง่หรอกนะพี่บอก
นะคะ
โอ้ย
นี่ไม่แน่ใจนะคะกรณีนี้ถ้า แอลกอฮอล์ขึ้นแบบสูงสุดที่เขาประเมินค่าน่าจะทั้งโดนปรับแล้วก็โดนยึดใบขับขี่ด้วยนะคะ มุ้ยเคยเจอแล้วตัวนี้แต่ว่าไม่ใช่เจอกับตัวเองนะเพื่อนที่
ใช่
ไปทำงานนั่นแหละเขามาคุยให้ฟังว่าฉันโดนแล้วแหละยึดใบขับขี่เขาบอกว่าประมาณกี่เดือนน่ะ3
อืม
เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แสดงว่าแอลกอฮอล์เยอะมาก
ใช่
ไม่ใช่หน่อยเดียว
ใช่
แต่คนนี้ก็เยอะเพราะเขาตรวจสองรอบ
หน่อยก็ไม่ได้ถ้ามันโดนชนอ่ะพี่ถ้าไปชนคนอื่นเขาน่ะ
เออถ้าไปชนคนอื่นแต่ถ้าโดนตำรวจจับโดยที่แบบว่าไม่ชนเนี่ยไม่เป็นไรยังไม่โดนใบยึดครับคือเขาจะให้พักให้หยุดจนกว่าจะหายเมาหรือให้คนอื่นมารับแต่เขาไม่ยึดใบขับขี่
อืมเออฮะ อ่าฮะให้สั่งเมาอ่าฮะ
เออแต่ว่าถ้า
แต่ว่าในกรณีของพี่เนี่ย
อุบิเหตุนี่ ใช่
บอกตรงว่า
อะฟังนะมันไม่ใช่ความผิดพี่นะถูกไหม
มันไม่ใช่
มันความผิดคนข้างหลังนะ
ใช่
แล้วรู้เปล่าว่าสามีพี่พูดว่าอะไรถ้าเธอไม่ไปขับเทนนิสเรื่องมันก็ไม่เกิด
ว่า ถ้าเธอไม่ไปเล่น
พูดแบบนี้มันเจ็บมาล่ะ แล้วพี่บอกว่าแล้วถ้าสมมติฉันตกบันไดอะเอาพวกเราก็ไปไม่เอาเธอไปไง
อืม
เจ็บไหมล่ะ แล้วแบบนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ใช่ไงพี่ถึงบอกว่าฮะพี่บอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดแล้วก็ไปพูดกับลูกว่าเนี่ยทำให้ลูกพี่โมโหแต่ลูกพี่ก็เข้าใจว่าเป็นอุบิเหตุเพราะพี่ไม่ได้เป็นคนขับเขาบอกว่าแต่ถ้าเธอไม่ออกจากบ้านแล้วไปเรียกพี่สะใภ้มารับมองหน้าพี่เหมือนกับว่าพี่เป็นตัวเสนียดเลยแหละ
พูดเหมือนตัดรอนเลยอ่ะพูดเหมือนตัดรอน อืม
ทำไมมึงต้องขับไปตอนนี้ทำไมต้องมันเกี่ยวด้วยกันเลยเหรอ
อืม
พี่รู้งี้ขึ้นทางด่วนไม่ดีกว่าหรอพี่ว่าเออขึ้นทางด่วนอันตรายกว่าเยอะ รถมันไม่ได้พังหรอกรถมันก็ไปได้แต่เขาไม่ยอมไปแค่นั้นเองคือเขาจะสร้างปัญหา ให้เหมือนว่าให้ลูกเกลียดพี่ด้วยล่ะจนทุกวันนี้ลูกพี่ก็ไม่ได้ไปเดนมาร์กลีโกแลนด์อีกเลย แต่พี่ก็พาเขาไปเองแลนด์แทนพี่ไปคนเดียวด้วยนะไปกับลูก ไปกับเปเป้คริสนะ ให้เขาพาไปพี่ก็ทำตอบแทนให้ลูกแล้วเพราะว่ามันเป็นความผิดโอเคพี่ยอมรับพี่ไปเล่นเทนนิสแต่ใครจะรู้วันแสกๆแบบนี้คนเมาแล้วขับรถมาชนแล้วพี่จอดให้คนขับทางม้าลายถ้าพี่ไม่จอดพี่ก็ชนคนเดินทางม้าลายถูกไหมแล้วถ้าพี่สมมุติว่าพี่ไม่จอดไอ้คนนั้นแหละจะชนคนเดินทางม้าลายพี่ก็คิดว่าฉันทำอะไรผิดเนี่ย
อืม อืมใช่
เขาว่าพี่ทางโทรศัพท์แรงมากจนคนสองคนได้ยินอ่ะ เสียงดังพี่ก็แบบโอ้โหมันตะโกนออกมาแบบสุดยอดเลยแล้วมันก็พูดต่อหน้าเลยเราหย่ากันเลยเลยถ้างั้นนะ เพราะเรื่องแค่นี้ มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกมันรวมมาหมดแต่เขาเอาเหตุเนี้ย
เขาเอาเขาเหมารวมเลยทีเนี้ย
มารวมกัน เราคิดดูว่ามันแสบขนาดไหนมันไม่ให้มันโทรไปหาฟซิกริงไม่ให้พี่ขับรถเลยแหละ
โอ้โห
ยังไม่ได้ทันหย่ากันเลยนะ
คือหยุดสเต็กก็ได้
เขามีสัตว์ ของเขาคือของเขาไม่อยู่ของพี่ไงแล้วพี่โทรไปถามซิกได้เราก็บอกได้เขามีสิทธิ์ที่จะห้ามเธอเพราะเขาเป็นเจ้าของรถคือไม่ให้ขับแล้วไงพี่ขับรถไปครั้งสุดท้ายมาบอกพี่เธอไปไหนบอกฉันไม่มีสิทธิ์ขับนะบอกทำไมไม่มีเจ้า
อืม อืม
คือแบบหย่ากันแบบน่าเกลียดมากยังไม่ทันหย่าเลยนะแล้วก็ไม่ให้พี่ขับนะพี่ต้องเดินไปขึ้นรถไฟไปลงทำงานทุกวันอ่ะ
อืม มองกันไปตามตามกันไม่ใช่อย่างอื่นนะคะ
มีคนมา <laughs> สามีมุ้ย
ก็คือแฟนกลับมาแต่ในกรณีสำคัญเลยที่มุ้ยยังอยากจะรู้อยู่นะว่าเฮ้ยแปลกนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเขาถึงไม่ไม่มีไม่เหมือนกับประนีประนอมให้เราบ้างอ่ะแฟนอ่ะ
ไม่เพราะว่าเขามีผู้หญิงใหม่แล้วไง
อ๋อช่วงนั้นคิดไปได้
เขาจับได้พี่จับได้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงฝรั่งเศสนะเลิกไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงเบลเยียมไปติดผู้หญิงรัสเซียอุการินนะจำได้ไหมที่เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ส่งตังไปให้เขาด้วยนะ แอบส่งตังแอบคุยกันอีกคิดดูว่าพี่จะอยู่ได้ไงพี่นอนอยู่ข้างล่างเขาอยู่ข้างบนห้องนอนของเขาคุยตี 5ตื่นมาเพื่อจะคุยกับผู้หญิงรัสเซียพี่ก็ตื่นขึ้นไปมึงทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์อะไรมันยังเป็นเรายังอยู่ด้วยกันมีสิทธิ์ทุกอย่างความจริงพี่สามารถฟ้องเขาได้ทุกอย่างแล้วฟ้องเอาเงินแต่พี่ถามว่าทำไปเราได้อะไร
อืม อืม
ทำไปแล้วเราก็เจ็บบ้านก็เป็นของลูกถ้าทำไปลูกก็ไม่มีที่อยู่อีกตอนหลังๆตอนนี้ยังมีสมบัติให้ลูก พี่ก็เลยคิดในใจว่าไม่ทำดีกว่ามีแต่คนว่าพี่โง่ไม่ใช่มันเป็นความผิดของเราด้วยที่เราไม่สนใจแฟนตั้งแต่ตอนที่ว่าเราเริ่มไปขับรถเริ่มไปคาเฟ่เราไม่สนใจความเห็นของเขาเรามาเข้าใจตอนหลังเราก็ถือว่าเขาเรียกว่าเราสาธุทำบุญทำทาน
อืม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  อืม
เขาลืมเราแล้วก็ช่างเขาเรายังไม่ลืมเขาเรายังคิดเขาว่าแต่หย่ากันเนี่ยหนักมากเพราะเขาไม่ยอมนู่นยอมนี่โอ้ยเรื่องเงินพี่ก็ยังได้เงินมาเป็นครึ่งหนึ่งที่ว่า ให้มาตั้งตัวได้ไงเข้าใจไหมแต่มันไม่ได้เยอะมากนะอย่าคิดว่าอู้ยตั้งตัวได้ไม่ได้ พี่ถึงบอกว่าหมดเร็วมาก พี่ถึงได้บอกว่า ถ้าไม่หย่าก็ดีแต่ถ้ามันไม่ดีมาตั้งแต่ทีแรก ก็ต้องคิดแต่ทีแรกแล้วอย่างที่มือบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายที่แบบไม่ให้ทำนู่นทำนี่นั่นมันเป็นความผิดของเราแต่ทีแรกแฟนพี่ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ทีแรกแต่พี่ทำให้เขา
อืม อืม
มีความรู้สึกเกลียดชังเราเองเพราะว่าเราคิดไปในเรื่องบางอย่างที่เราไม่คิดถึงความรู้สึกของเขา ทำให้เราไม่เข้าใจกันหลังๆเราเริ่มห่างกันไปภายใน6 ปีน่ะทำให้ความรักที่สะสมกันมา15 ปีเนี่ยแตกหักภายใน6 ปีมาแต่จริงๆมันไม่ได้ภายใน6 ปีหรอกมาซื้อบ้าน6 ปีแต่ว่าแค่ปีเดียวเองภายในปีเดียวที่หลังๆพี่เริ่มรู้ว่าเขาเริ่มไม่นั่นน่ะ ปีเดียวเองทำให้ความรักนี่แบบ ก็คือเขาไม่เอาเราแล้วอะคือเขาบอกไปได้เลยเราหย่ากันแน่ๆแล้วเราจะไปตามเขาทำไมล่ะถ้าเขาไล่เราขนาดนั้นแล้วอะจับได้เขาคุยกับคนนู้นคนนี้อะจะให้เรามานั่งอยู่เป็นไงไม่ได้
อืม
แล้วเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่นตอนที่เราอยู่ในบ้านอยู่มันน่าเกลียดไหมล่ะมุ้ยเขาหมายความเต็มที่ว่าเขาไม่เอาเราแล้วอะ พี่ก็เลยไปโอเคหย่ากันก็หย่าจบ ง่ายแต่แรกๆก็ยังมีปัญหาเยอะนะแต่ว่าก็โอเคเรื่องลูกเนี่ยจะไม่มีปัญหาไง
อืม โห
ใช่ไหม
สุดว่ะสุดว่ะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยเผ็ดจริงๆ
เนี่ย ขออย่า
<laughs> ต้องให้เผ็ดจริงๆนะตัวนี้ เออขออย่ากลางสี่แยกไฟแดงอ่ะ
สุดยอด
โอ้โห
อย่างดีนะที่เขาไม่บอกให้เลือกลูกไปนะคนละคน
เงือดไหลเงือดไหลนะคะ นี่ต้องแบบต้องเน้นเอียดเอียดเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดา เออเนาะนี่คือแบบจบไม่สวยจริงๆ จบไม่สวย
เธอจบไม่สวย
จบทั้งสองคนนี่คือ ไม่ใช่ว่าแหกกฎอะไรนะ คือเขาไม่ฟังด้วย แล้วก็เหตุผลก็คือเขาเอามารวมกันสะสม เป็นทอดๆเป็นทอดๆนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงเรานะคะ คิดว่าแฟนรักแฟนหลงนะคะ อย่าคิดนะ เพราะว่าจุดที่เขาแบบเดือดสุดๆ แล้วเขานิ่งอ่ะ มันอันตรายมันน่ากลัวมากๆนะคะตัวนี้น่ากลัวจริงๆ
ใช่
แล้วเราบอกว่าอย่าเห่อกับตัวเองมากนะคะ ด้วยคำว่าเราสวย เรายัง perfect เรายังหุ่นดี อย่าคิดเป็นเด็ดขาด เพราะว่าแต่ละปีผ่านไปปุ๊บนะคะ วัยของเราน่ะ มันก็ไปแล้ว
อืม
ผู้หญิงเด็กๆรุ่นหลังกลับมาเนี่ยโหสวยสะพรั่งนะคะ
ใช่เพราะพี่โดนจับได้ว่าเขาไปมีผู้หญิงอายุน้อยกว่าพี่ตั้งเยอะ
ดอกไม้แรกแย้มยังขึ้นมาใหม่เยอะ นั่นไง จุดประสงค์
แล้วฮะ นั่งรถไปหาเขาถึงฝรั่งเศสนู่นคิดดูเอาไว้แล้วกัน
จุดประสงค์นะคะ
แต่นั้นน่ะคบกันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ทะเลาะกันนะ
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ